หมายสวยมากนะครับ โดนนะครับผม ช่อนแว้นๆนะครับ นี่นะครับผมกัดเป็นกบนิวยศยางแก้คันนะครับผม สีชมพูนะครับผมช้อนนะครับ ไซส์ เป็นแว้นครับตัวนี้ก็ปล่อยไปครับไม่เอานะครับ มาคลองชนนะครับผมสวยครับดูหญ้ามันรกมากครับ หมายคือน่าโดนมากครับ นี่นะครับผม กับนิวยศยางแก้คันสีชมพูนะครับตัวนี้ก็ปลดปล่อยไปครับ แต้มแรกมานี่ ไปสิ โอ้ตาย ไปแล้วนะผมโอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยผมกับนิวยศยางแก้คันนะครับผมสุดยอดจริงครับผม